จับให้แน่นนะ
เฮฮาปาร์ตี้กันไปเรื่อยๆนะครับฉะนั้นยังไงก็อย่าลืมนะครับ ถ้าเป็นเรื่องของเครื่องเสียงติดรถยนต์ต้องของโพสุวัสดิ์สาวครับ อยู่ที่ถนนสายลวกสมุทรปราการนะครับสนใจติดต่อสถานเฮียสุวัสดิ์ครับศูนย์แปดหนึ่ง
จับจับ
สามหกศูนย์ เก้าศูนย์สามแปดครับ
จับให้แน่นจับให้แน่น โอ้ยเก่งอ่ะไม่หล่นด้วย โอ้ยเก่งมากไม่หล่นด้วย อย่าให้หล่นนะสิ โอ้ โอ้ยหล่นแล้ว
โอ้ยเจ็บ